พี่ขอขึ้นห้องเราได้ไหมครับ
ฮะ <laughs> ถ่ายคอนเทนต์ใช่ไหม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อชาทีมค่ะ
น่ารักจัง อยู่คอนโดนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
พี่ให้500ป้ายยาคอนโดเราให้พี่หน่อย
หมายถึงห้องหนู
ใช่
ขอไปเก็บห้องก่อนได้ไหม
ได้โอเคครับทุกคนรอก่อน เสร็จแล้วไปเร็วๆเราต้องสแกนหน้าเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าไปทำหน้าเราต้องอัปเดตป่ะ
ฮะหน้าใหม่เลยอาจจะต้องอัปเดตหน่อย
อันนี้เราอยู่คอนโดโครงการอะไรครับ
ดีคอนโดไฮรังสิตค่ะ
โหสระว่ายน้ำยาวมากนะปกติเราเคยมาว่ายบ้างไหม
ไม่เคยเลยพี่อยากลองว่าไหมคะ
เขาแบบว่าพอจะมีห้องว่างไหมพอดีพี่สนใจอยากซื้อให้ดงให้เด็ก
เหมือนได้ยินว่าแบบที่นี่มันเต็มแล้ว
แต่ไม่เป็นไรเห็นว่าโครงการข้างๆเขากำลังขึ้นไม่ใช่เหรอ
ดีคอนโดวิวิดใช่ไหม
ใช่ดีคอนโดวีวิดทุกคนส่วนกลางใหญ่มาก
พี่อยากลองออกกำลังกายไหมคะ
อยากลองออกกำลังกาย
พี่เล่นอยู่นี่สัก1 ชั่วโมงเดี๋ยวหนูเดินกลับมา
อุ้ย มันลงยังไงอ่ะอันนี้มันเป็นห้องของผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ค่ะก็ผู้ชายผู้หญิงก็ใช้ได้เอามา
โยคะ ปกติเราเคยเล่นไหม
ไม่เคยเล่นเลยค่ะ เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ
พี่รู้ว่านี้ห้องอะไร
ห้องอะไรคะ
ห้องเอาไว้จ้องตา
เธออยากได้ ride with me all feeling kind of tripping more เธอก็พูดช้า
แล้วปกติอยู่ห้องกับใครครับ
อยู่คนเดียวค่ะ
เอ้ยเหรอแล้วแบบแฟนไม่มาอยู่ด้วยเหรอ
ไม่มี
เป็นคนชอบผู้ชายแบบไหนเหรอ
คมคม
ว้ายแล้วก็อีก
สูงกว่าทำไมอ่ะพี่มีอะไรอ่ะในคำพูดเหมือนมีอะไรสักอย่างมีห้องดูหนังด้วยนะคะ
อุ้ย นี่ ก็คุยงานรอเพื่อนได้เหมือนกันเนาะ
ใช่หนูอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
แต่มันโป่งเนาะ
ใช่
ปกตินี้เราตกแต่งห้องเองป่ะหรือว่า
อันนี้โครงการให้มา
เครื่องซักผ้าอย่างนี้ล่ะ
เป็นของเจ้าของห้องค่ะ
น้ำพริกอะไรอ่ะ
ปลาร้า
น้ำพริกปลาร้าเอาคนสวยๆเขากินน้ำพริกปลาร้าเหมือนกันว้าวนี่
<laughs> ใช่
walk in closet เหรออุ้ยมีมุมแต่งตัวด้วยนะห้องน้ำไม่เปิดแล้วกันเนาะให้ความเป็นส่วนตัวอ่ะเปิดสิอันนี้ก็จะแยกโซนแห้งโซนเปียกด้วยทุกคนดู
ใช่ค่ะ <laughs> ได้เปิดได้ ใช่ค่ะ
แสดงว่าอันนี้โครงการเขาก็ให้มาหมดเลย
ใช่ค่ะ
เราอยู่มานานหรือยังครับ
เกือบปีค่ะ
ปีนี้เราอยู่ปีไหนเนี่ย
หนูอยู่ปี3อายุ20ค่ะ
ทำไมเพิ่ง20ปี3ได้ไงอย่ามาหลอกลวงมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปทางสมาธิยามิ
ก็ เอา พี่จะดูบัตรประชาชนไหม
อันนี้เขาก็ให้เตียงมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาก็บิวมาให้เยอะเหมือนกันเนาะแต่อาจจะติดเบี้ยวไปหน่อย
หนูแกะออกแล้วหนูก็ไปติดใหม่ มันก็เลยเบี้ยว
อันนี้คืออะไรล่ะเอาไว้ตากพงตากผ้าอันนี้เราเช่าอยู่เดือนเท่าไหร่ครับ
ใช่ 9,500ค่ะ
วันนี้ขนาดเฟส1ยังน่าอยู่ขนาดนี้อยากรู้ว่ามันก็เฟส2ขนาดไหนเนาะโอ้โหแต่ว่าเฟส2ของดีคอนโดวีวิดนี่ไม่ธรรมดานะมีฟิตเนสสระว่ายน้ำยาว40 เมตร
40 เมตรหนูจะว่ายไหวไหม
แถมเขามีลิฟต์24ดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงมาตรฐานจาก Sansiri แถมเขามี Co Kitchen and Pantry นัดกินหมูกระทะกับเพื่อนหลังเลิกเรียนได้เลยแจกวาร์ปก่อนเร็ว
sha__cream ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูห้องตัวอย่างของดีคอนโดวีวิดดีกว่าอันนี้คือรถอะไรรถของคอนโดเหรอ
เอาไว้ไปส่งหน้ามอ
อุ้ยเขาขับไปส่งเลยเหรอ
ใช่
ดีนะนี่ก็จะเป็นห้อง type ใหญ่หน่อยแล้วเป็นไงบ้างที่เราอยู่ดีคอนโดไฮ
รู้สึกว่าดีเลยค่ะแบบอุ่นใจหนูรู้สึกว่าแบบที่นี่มันตอบโจทย์เรื่องแบบการอยู่จริงๆ
โอ้โหดีอย่างนี้ต้องดีคอนโดเท่านั้นนะถ้าจองวันนี้ก็เห็นเขาว่าโครงการสร้างเสร็จปีหน้าก็รอขนกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยถ้าจองภายในปีนี้เนี่ยฟรีดาวไปเลย
อุ้ยดีอ่ะแบบว่าใครอยากมีห้องสวยๆแบบนี้หนูว่าต้องรีบจองเลย